สวัสดีค่ะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเป็นคติที่ยึดมั่น นับตั้งแต่วันบรรจุวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่โรงเรียนชุมแสงชนูทิศ อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ในวิชาเอกจิตวิทยาการแนะแนว โดยได้สอนวิชาแนะแนวระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม หก และควบคู่ไปกับการสอนวิชาสังคมศึกษาระดับชั้น ม ต้น ต่อมาวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ย้ายมาสอนที่โรงเรียนพระธาตุพิทยาคม อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน ได้สอนวิชาสังคมศึกษาระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม หก ต่อมาวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้าพเจ้าได้ย้ายมาสอนที่โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา ในฐานะครูสังคม ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม หก ตลอดระยะเวลาที่สอนในโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา ข้าพเจ้ามีหลักในการทำงานคือ มุ่งมั่นตั้งใจพยายาม เอาใจใส่ในการทำงานและการสอนในวิชาสังคม ด้วยความที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้จบวิชาเอกสังคมมาโดยตรง จึงมีความพยายามที่จะเข้าใจวิชาสังคมโดยการออกข้อสอบแบบทดสอบและแบบฝึกที่มีความหลากหลายรูปแบบเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจวิชาสังคมศึกษาให้ได้มากที่สุด
ในความรักที่
หลักในการทำงานยึดหลักที่ว่าครองคนครองตนครองงาน ทำวันนี้ให้มีความสุขสนุกไปกับการสอนในทุกๆวัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ด้วยถึงเวลาเรือจ้างวางพาย ตามเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้ ขอบคุณช่วงเวลาดีๆที่มีให้กันและขอจดจำสิ่งดีๆตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีที่อยู่โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา ให้อยู่ในความทรงจำตลอดไป ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
หนึ่งคำสอนพรครูผู้ประเสริฐ ประกายเจิดจำรัสพิพัฒน์ศรี หนึ่งความรู้คู่คุณธรรมนำความดี ขอเชิดชูครูนี้คุณานันท์ รั้วดำเหลืองเรืองรองงามผ่องแผ้ว หอมดอกแก้วพิกุลโมกคลายโศกสัน ตึกไม้เก่าเรื่องเล่าขานผ่านคืนวัน ห้องสังคมแห่งนั้นจักตรึงตรา หนึ่งความหวังของครูสู้สำเร็จ เจียระไนเพชรเด่นดาวพาเวหา ดาริกาแจ่มกระจ่างพร่างนภา เพราะเมตตาแห่งครูชูหลักชัย สิบเจ็ดปีที่ตรากตรำทำงานหนัก ส่งศิษย์รักถึงฝั่งฝันอันยิ่งใหญ่ ทุกคุณงามความดีประจักษ์ใจ จารึกในจิตน้อมพร้อมก้าวตาม ขอตีรัตน์คุ้มครองครูผ่องใส ปราศจากพานภัยไร้ขวากหนาม เพชรแม่พิมพ์ยังพราวแสงแต่งโลกงาม เทิดเกียรตินามครูกรรณิกาสถาวร